สวัสดีค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Riot Games ที่สนามบิน Incheon นะคะ วันนี้แพทภูมิใจเป็นอย่างมากที่อยากจะแนะนำทุกคนเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะคะ ในนี้จะมีอะไร เดี๋ยวไปดูกันขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องใส่ชื่อ IGN Game ของเราก่อน นี่คือชื่อของเราปั๊บแล้วเราก็จะได้ตั๋วมานั่นเองนะคะ ตั๋วตู้นี้ก็จะเป็น Breeze เป็นพาสปอร์ตในการเข้า Riot Arcade ที่
Hi guys.
Incheon นะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งตู้ login เนี่ยก็จะมี
Over there, the kiosk. Yeah, just type anything.
ลายต่างกัน
อ่า
ใช่อะให้เลือกกินอยากได้ Valorant หรือเปล่า
Valorant ดิ
อ่ะ
Valorant แน่นอน
Is it Valorant?
Yeah, Valorant ticket.
เข้า
Yeah.
ตู้นี้ก็จะเป็นลาย League of Legends นะคะ นี่ก็จะเป็นเมืองซันนั่นเองนี่
เย้
Viper Demon ว่ะ
ไหน Viper Demon
นี่ Viper Demon ชื่อ Viper Demon นี่ VPR
อ๋อ V B R นะ Viper
อันนี้คือเขาเรียกว่า
Oh dear.
ตั๋วบินเข้าสู่ Riot ที่ Incheon ใช่เก็บไว้ได้แต่
Thank you, lovely. Bye.
How about that, like,
Oh, the third one?
yeah,
Yeah, you're right. How do you know?
you not remember me? Like, I'm before.
What's up? What's up? Oh, dear, yeah.
<laughs>
<laughs> Yeah. I left it in my house.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Oh, memory.
Oh, YouTuber or streamer?
Enjoy.
I'm streamer and YouTuber in Thailand.
Oh, really? In Thailand.
Yeah.
Nice. Yeah.
Also,
Nice to meet you guys.
Yes, nice to meet
Yeah.
yeah.
you.
So can I help you with the start mission?
Sure, sure.
Yes, please.
Sure, yeah. Well, when you look here, you see the start mission.
Yes. Yeah.
Collect 5 stamps, and after that, when you go straight, there's like a bar, Hextech bar.
Yeah. Yes.
We're gonna give you free Riot water. You can bring it to your plane, so you don't need to worry, okay?
Ah, okay.
So we have a game mission here, League, Valorant, TFT.
Yeah.
You can play all of the mission here. If you get some high score, we're gonna give you a present, a special present.
Special.
Sticker, luggage tag, and a passport cover.
Ah,
Sweet, right?
yes.
Yeah.
So for the start mission, when you go to the middle, our staff, we're gonna help you, okay?
Okay.
So enjoy.
Yeah, thank you.
Yeah.
Oh,
This is mine.
missing. Who's missing?
Oh, this one.
Maybe this mine. <laughs>
นะ
Okay. อ่ะ
Okay, thank you. Let's enjoy.
Okay.
Yeah.
เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือ ticket เราจะไปเริ่มด่านแรกกัน ภารกิจก็คือเราจะต้องไปเก็บสแตมป์5สแตมป์ถ้าเราเก็บครบได้เราจะไปแลกของที่หน้าเคาน์เตอร์บาร์ตรงนู้นได้
Yes.
เกมที่มีให้เล่นนะคะ ก็จะมี 3 เกมนั่นเองก็คือจะมีเกม Valorant League of Legends แล้วก็ TFT อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดอยากเล่น
TFT.
TFT เนี่ยจะต้องมีเวลามากกว่า 30 นาทีก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะ เราถึงจะเล่นได้ งั้นเราไปเริ่มด่านแรกกันเลยแรกที่เราจะไปตรงนี้ก็คือ map นะคะ นี่คือ map ที่เราต้องไป ด่านแรกที่เราไปคือน่าจะตรงนี้นะ โอเค
Stamp on your ticket and press.
โอเค
That's it. You need to follow the number 1, 2, 3, 4.
นี่คือสแตมป์แรกนะคะ ที่เราได้มาเป็นด่าน เราจะไปด่านต่อไป อันนี้คือเราได้รูปมาแล้วหนึ่งแต่ว่ามันจะรวมกันเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน เราไปด่านที่สองกัน
วันนีออน
เพิ่งแข่งเลยอันนี้
อ
replay แข่งล่าสุดนะคะ
ืม
mission ที่สองตึ้งตึ้งตึ้งเราเดินมาเจอ เริ่มโซนที่ 2 แล้วนะคะ สิ่งที่เราทำคือเนี่ยมันมีให้วาง ticket แบบนี้เราก็ใส่ ticket ลงไปแบบนี้ชึบแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอาสแตมป์ของเราเนี่ยวางให้มันทาบพอดีกันกับตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ปั๊มปึ๊บลงไปจากนั้นก็ชา นี่ได้มาอีกหนึ่งสแตมป์แล้วนะคะ
จังหวะนี้เราก็สแตมป์กันเลย
เลื่อนแล้วนะ และตรงนี้นะคะก็คือ stadium Valorant นะคะ ที่เราสามารถที่จะลองเล่น Valorant ตรงนี้ได้
ครับ ฮัลโหล
Yeah
เนี่ยแล้วเขาจริงจังกันจัด
โอ้แล้วเราเจอนักแข่งแบบสมัยยุค 70 ครับผม อายุไวเปอร์เดมอน 18 ขวบ 18 อายุ นี่ครับผมและระดับชาติครับทีมชาติ
แย่มาก
ไปครับผมและการวางคีย์บอร์ดสไตล์ X คูรูเซีย PUBG Player to Valorant ซุปเปอร์บวยครับ พร้อมที่จะเก็บคัชไหมครับ
ซุปเปอร์บอยครับพี่
อ๋อ
นี่นะคะก็คือ mission แรกเขาเรียกว่า challenge แรกที่เราจะต้องมาลองกันเท่าที่อ่านเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยลองก่อนได้ ถ้าเกิดเราไม่เคยเล่นมาก่อน สามารถลองก่อนได้ฝึกวอร์มมือก่อนได้ แล้วสิ่งที่ challenge ก็คือถ้าเรายิงได้ 24-25 ตัวเราจะได้สติกเกอร์ 1 อันแต่ถ้าเรายิงได้ 26-27 เราจะได้สติกเกอร์บวก luggage tag ก็คือเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่านะป้ายห้อยกระเป๋า แต่ถ้าเราได้ 28-30 เนี่ยเราจะได้หมดเลยนะคะทั้งสติกเกอร์ luggage tag แล้วก็ passport case อันนี้คือ rare มากไม่มีขายเลย เรียกว่าการมาลองครั้งนี้เราสามารถมีโอกาส 2 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดครั้งแรกเราทำไม่ดี เราสามารถดีครั้งที่ 2 ได้แล้วเขาจะคิดสกอร์รอบที่ดีที่สุดให้นะคะมาลองกัน
พร้อมไหมจ๊ะ ไม่พร้อมแล้วเหรอทำไมหน้าตากดดันจังเลย
ยังได้ยังทำได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าระหว่างทางคือไปหลอกให้คนอื่นเขายิงให้ตลอดเลยอยากถ้าเกิดทำเองได้คิดว่าน่าจะภูมิใจมากๆ
ความตั้งใจร้นเต็มเปี่ยมงุมงุมงุม
โอ้ยได้26เองอะ
อุ้ยนายทาย
แต่ว่าแบบอันนี้คือซ้อมอยู่ ไม่นี่คือซ้อมซ้อมเดี๋ยวจะเริ่มแบบเอาจริงแล้วค่ะ หมายถึงว่าเริ่มราวจริง ๆ แล้ว ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวไปดอยพาสปอร์ตคนอื่นเอาค่ะหนึ่งสอง26
อุ้ยเท่าไหร่นะ
26
อันนี้มากสุดเลยไหม
มามั้ง
มั้งเอ้ยเราลองได้อีก26 ตัวเราลองได้อีกรอบนึงเนาะ
เราได้อีกรอบนึงค่ะ เราได้อีกรอบนึง
อุ้ยมาดีทรงดี
ที่สอง No
อุ้ย
No
ยุยดี ไม่เป็นไรนะอุ้ยได้รางวัล
Where I can get it?
26 นี่ ชื่อพี่เอ๋ยรู้แล้วว่าเราจะถ่ายพาสปอร์ตใคร
ขอดูได้ไหมว่าเป็นลายอะไรอ่ะ โอ้ได้ลาย Valorant เอาเลยถ้าลาย
มันมีหลายแล้วมีหลายลาย
มีใช่ มีลาย League of Legends กับ Valorant
โอ้โห แล้วสองคนนี้ได้หมดเลย
ใจดีใจอะดีใจแทนคนอื่นแล้วหนูล่ะ น่าจะได้แล้วมั้ง ได้ เดี๋ยวเราจะไปเดินไปด่านที่ 3 กันนะคะ เพื่อที่จะไปเอาสแตมป์นะคะทุกคน
นี่นี่พี่รู้แล้วว่าอยากได้ใครหันหลังมาเลย เรามีน้องเรามาด้วย
มีกิจกรรมไหม
อยากได้พาสปอร์ต
ไม่อยากได้เลย
ถ้าเป็น Valorant พี่ให้กล้า ถ้า League of Legends พี่ขอ โอเค หนูได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ หมายถึงว่าหนูได้แค่ 26 ตัว ซึ่งสิ่งที่ของหนูจะได้คือสติกเกอร์กับ tag ที่เอาไว้ห้อยกระเป๋า ไม่ได้พาสปอร์ตนะคะ แต่ลองไปดูคนอื่นๆแล้วเนี่ยที่เขาได้พาสปอร์ต พาสปอร์ตเขาเป็นลาย Valorant นะคะ ซึ่งแพทแบบโอเค เพราะว่าเขามากับ Valorant แพทให้ แต่ถ้าเกิดสุ่มได้ League of Legends เนี่ยแพทจะไปดอยของเขานะคะทุกคนป่ะเราไปด่าน 3 กัน ชึบสติกเกอร์สแตมป์อันนี้ไม่แน่ใจว่าบอกไปหรือยัง ถ้าเกิดว่าเราสแตมป์ครบ 5 ฐานแล้วเนี่ย เราจะได้น้ำดื่มฟรีนะคะ ก็เหมือนมาชิลๆพักผ่อนก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินนั่นเอง และนี่คือฐานที่ 3 ครับ
เออดี สนามบินมีเกม
This is me.
ตามตามตาม ตาม
I cut it myself. <laughs> It's ugly. Sorry for that. Hey, how about you? Really?
맞아요.
진짜? 에? Are you sure?
Yeah.
Oh, <laughs> really? 어머나, 어머나. Oh, thank you very much. Oh, wow, 진짜. I'm gonna keep this forever. Oh my god. Oh my god, thank you.
I got one already.
Yeah. Oh, you can choose for him. He has no hand.
เออ
อ่า
เขาเป็นสีขาวสีขาวเฮ้ยสีน้ำเงินมีด้วยเหรอ
สีน้ำเงินไหม ไง
Yay, thank
เย้
Thank you.
you. Thank you so much. Oh my god, yeah.
ตรงนี้คือเล่น League of Legends ค่ะ ใช่ แต่ก่อนที่เราจะไปซุ้ม League of Legends เราขอไปสแตมป์อีกอันหนึ่งก่อนนะ โซนสแตมป์ที่ 4ครับมาชุบและนี่คือซุ้มลองเล่น League of Legends ค่ะทุกคน ภารกิจของบูธ LOL นั้นก็คือเราจะต้อง last minion ให้ได้ในเวลา 4 นาทีเพื่อที่จะรับของรางวัลคล้ายๆกับ Valorant เลย ซึ่งตัวละครที่เขาให้ลองเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่ชื่อว่า Aurora นะคะ ใช่ แต่ว่าแพทเนี่ยเล่น Aurora ไม่เป็นนะคะ <laughs> ก็เลยอาจจะผ่านแอบดูหน่อย นี่นะคะคือกฎการเล่น League of Legends Minion Last Hit Mission นะคะ เวลาจำกัดภายใน 4 นาทีนะคะ ตัวละครที่เล่นเนี่ยก็คือ Aurora นะคะ rune เนี่ยเขาจัดให้เรียบร้อยแล้ว ส่วน spell เขาก็จัดให้เรียบร้อยแล้ว ห้ามเปลี่ยน เลนที่จะต้องไปคือเลน bot lane นะคะ ที่จะต้องไปคือตรงลงไป last creep เลนล่างนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่า last creep ภายใน 4 นาทีได้ 31 ตัวจะได้สติกเกอร์ 32 ตัวได้สติกเกอร์กับ Lucky Tag เหมือนเดิม 33 ตัวได้สติกเกอร์ Lucky Tag แล้วก็ Passport Kit อันนี้คือ mission แรกนะคะ แต่ mission ที่ 2 นี่ก็คือ League of Legends Nidalee Jungle Monster Slaying Mission นะคะ ก็คือจะต้องใช้ตัวละครนิดาลีนะคะ rune จัดให้เรียบร้อยแล้ว spell ก็คือ free spell แต่ว่าจะต้องได้อันนึงคือ smite จะต้องมี smite อยู่อันหนึงเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปในป่าเขาก็บอกว่าน้อยกว่า 3 นาที 23 วิได้สติกเกอร์ น้อยกว่า 3 นาที 18 วิได้สติกเกอร์ Lucky Tag แล้วก็น้อยกว่า 3 นาที 13 วิได้ 3 อย่างเลย ก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาลองก็ต้องมาลองว่าเขากำหนดตัวอะไรไว้ให้ เพราะว่า mission ที่ 2 เนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คิดว่านะใช่แต่ว่าแพทน่าจะไม่เล่นนะคะแพทเล่นไม่เป็นทั้งคู่เลย เล่น carry เสียใจมาก ถ้าเกิดแบบได้ ADC มาเล่นสักตัวก็คงจะดีนะคะป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสแตมป์ต่อกัน และนี่นะคะก็คือบูธถ่ายรูปกับยูมิ เดี๋ยวเราจะต่อคิวรอไปถ่ายรูปกับยูมิกัน ว่ารูปจะออกมาเป็นยังไง อยากชวนเพื่อนๆมาถ่ายรูปอะตรงนี้นะคะก็จะเป็นการ์ดให้เลือกนะคะว่าเฟรมของเราเนี่ยจะเป็นรูปอะไรเป็นการ์ดทาโร่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเลือกกัน ชื่อเอาใบนี้
อืม
Twisted Fate เราได้เฟรม Twisted Fate ค่ะทุกคน
อืม
นี่นะคะ พอเราเลือกการ์ดได้มานะคะ เราก็เอาการ์ดเนี่ยวางไว้ ตรงนี้ฟึบ จากนั้นก็
พูดด้วยอ่ะ
ใช่ อันนี้คือการ์ดที่เราหยิบได้เมื่อกี้
ไหนใกล้อยู่ไหนมามา
Smile and Cracker
ถ่ายรูปหน่อย
แก้มา
เร็ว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 
ดุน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 
เมื่อไหร่
นี่ไง มาหนึ่งสอง
ช็อต
หนึ่งเออ
ฮานาทูเซ
อี
ยูม
โอเค
ี
ยูมิ
ใช่แล้ว
very nice
เป็นแมว
หนึ่งสอง ยูมิ ยูมิ
ขิวจัด
อ๋อ
หมอปั๊มแล้วปั๊มอีกปั๊ม
ใช่
เลื่อนแล้วนะ
คราวนี้เธอได้ทำการสอนวิธีการใช้เด็กหญิงแพตตี้คุงได้สอนวิธีการใช้ให้กับ พี่สาวคนนี้เรียบร้อย และเขาก็ได้ถ่ายรูปและกำลังจะเป็นรูปออกมา เพื่อเป็นความทรงจำดีๆใช่เหรอ
ได้วาโลพี่ ได้เป็นวาโล
แล้วกล้าใช้อะไรไหม
ใช้
นี่ CGRS เก่งมากอันนี้อะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
ประเภทวาโลแรน ได้เป็นพวกสติกเกอร์
อ๋อได้หมดเลยเหรอ
ได้แล้วก็เป็น buddy
อย่าลูเอาแล้วน้องคนดังครับเฮ้ย
เอาไว้ห้อย
Basic Man Basic Man นี่ครับผม CGRS ครับผมแฟนคลับ คนดัง
ได้ปริ้นมาสองรูป ตอนแรกนึกว่าเครื่องเสีย อ๋อเขาปริ้นให้สองรูปนะคะ ใช่ปะเราเหลือน่าจะอีกอันนึงไหมหรือสแตมป์อีกอันนึงนะคะนะคะ
นะคอ
นะคะได้เราจะไปเอาสแตมป์อีกอันหนึ่งค่ะ เพื่อไปรับน้ำเปล่าฟรีจาก Riot นะคะ มาแล้วค่ะโซนสุดท้ายที่เราจะได้สแตมป์ซึ่งโซนตรงนี้นะคะ เป็นโซนสำหรับเล่น TFT นะคะ ใครที่มีเวลามากมากเลย ระหว่างรอการบินรอสายการบิน ถ้าไม่ได้แบบอยากเดินช้อปปิ้งแล้วเราเป็นเด็กติดเกมนะคะ ให้เรามาพักอยู่ที่นี่ได้ อย่างน้อยเนี่ยต้องมีเวลาก่อนขึ้นเครื่องก่อน boarding pass ประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือ 45 นาทีเขาถึงจะให้เล่นที่นี่นะคะ แต่เราไปสแตมป์กันนี้ก่อนนะ เรียบร้อยภาพ abstract ของหนู <laughs> โลโก้ Riot
ศิลปะนะ
งานศิลปะของหนู
โอ้ยน่ารักเชียว
ไปเราเอาไปแลกของรางวัลกันค่ะ
ครับผม
Red one. And sticker.
ค่ะก็ถ้าเกิดเรามาแค่สแตมป์อย่างเดียวเนี่ยเราก็จะได้รับน้ำดื่มที่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่แพทเนี่ยยิงได้แค่ 26 ตัวเนาะเราก็เลยได้ tag ที่เอาไว้แบบแขวนกระเป๋าสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆอะไรอย่างนี้ แขวนได้แล้วก็มีสติกเกอร์ให้นะคะ ใช่ไม่ได้พาสปอร์ตเลย เพราะว่าทำไม่ถึง ไว้ถ้าเกิดมีโอกาสมารอบหน้า จะลองแก้มือค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนูกำลังฝึก Valorant แล้วก็เป็นเด็กโกอยู่นะคะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ solo rank ของหนู ทุกคนอาจจะสงสัย ว่าใน Riot เนี่ยมีแค่ Valorant Valo หรือ TFT หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะ คุณสามารถมาลองเกมอื่นๆได้ที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งเกมจะมีประมาณนี้เลย Bundle Tale นะคะ เป็นเกมฟาร์มใหม่ ใช่ที่สามารถเล่นได้เขามีให้เล่นด้วยมี Bundle Tale มี Song of Nunu นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนูนูนั่นเองเป็นเกมเนื้อเรื่องนะ แล้วก็มี Convergence ที่จะเป็นของ Ekko นะคะ เป็นเกมเหมือนแบบเกมเพลงๆหน่อย แล้วก็นี่ค่ะ The Maze Seeker นี่ก็คือไซรัสนะคะ เป็นประวัติของไซรัสว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นที่เดมาเซียนั่นเองนะคะ Hashtag Mayhem ก็คือเกมเพลงเหมือนกัน ถ้าใครชอบเกมแนวดนตรีหรือแบบพวกแบบเกมดนตรี beat ปุกปักปุกปักอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเล่นได้ และนี่ก็คือ Ruined King นะคะ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอาณาจักรสามารถมาลองได้แล้ววันนี้ ที่ไม่ใช่ที่นี่ก็ได้ ซื้อใน Steam ก็ได้นะคะ <laughs> หรือว่ามาลองเล่นที่นี่ได้ เจอกันประเทศไทย บ๊ายบาย